บ้าง
ครับ
มาวันนี้ลูกเป็นไงครับ
มาวันนี้
ครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับทาง ยูนิโคล ดอท คอม นะครับ เป็น
ค่ะ
online store ซึ่งผมรู้สึกว่าก็ดีใจที่ได้ได้ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ เพราะว่าเราจะได้มาแนะนำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
ฟังก์ชันต่างๆในใช
ที่เขาเปิดใหม่ใช่ในออนไลน์
่ครับผม ก็มีเยอะแยะมากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินปลายทาง หรือว่าจะเป็นการตัดขากางเกงออนไลน์
อืม
โดยที่เราไม่ต้องมาช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า
ใช่ มีเรื่องแบบว่าไซส์
ครับผม
เอ็กซ์ เอส มี extra size ที่ซื้อได้ในออนไลน์ด้วยค่ะอืม
ใช่ใช่
ยังยัง
จริงๆใครเป็นนักช็อปมากกว่ากันระหว่าง
ระหว่างแบงค์กับพิมฐาใคร
นี่เลยครับ
ใคร
รู้เหรอ รู้รู้ตอนไหนอ่ะ แอบชอบรู้เหรอ
อ่า โอ้ย
ไม่คือคือคนเนี้ยเขาจะชอบแบบแอบช้อปปิ้งเพราะว่าปกติแล้วผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่
เออ
แต่ก็จะเป็นพิมพ์ที่เขาจะเวลาออกงานแต่ละงานเขาต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่
โอ
อ่าค่ะ
้ เสื้อผ้าของ Uniqlo เป็นยังไงบ้างคะ
คือการลงทุน ใส่สบายค่ะเนี่ยถ้าใครตามไอจีหนูใส่บ่อยมากเลยนะ
เกิดเลย
ใช่ไหม
ใช่
ใช
เพราะมันเพราะมันได้เป็นสไตล์ของเราด้วยใช่ไหม
่ ใช่ค่ะ ใส่ง่ายตรงกับ
เป็นสาวมินิมอล
เออ
แล้วแบงค์อ่ะ
อย่างอย่างอันนี้มันมีความสะดวกสบายยังไงบ้างครับแบบแอปนี้มันมีความสะดวกสบายบ้างครับ
ก็คือสะดวกสบายตรงที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถเช็คสินค้าของ Uniqlo ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแล้วก็
ใช่
ไม่ต้องแบบคือบางทีเราแบบไม่ได้อยากออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ แล้วก็มี Delivery มาส่งถึงบ้านภายในแบบ หนึ่งถึงสาม วัน
ใช
แล้วก็สามารถ่จ่ายเงินปลายทางได้ครับผม
ใช่ค่ะ
อย่างพิมฐามี trick ในการซื้อของออนไลน์ยังไงบ้างเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าตัดสินใจไซส์ได้ไหมแต่เรามีวิธี
ไซส์มันไม่พอดีตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต้องเช็คยังไงบ้าง
อืม คือจริงๆแล้วหนูหนูจะรู้แหละว่าประมาณไซส์เราก็จะประมาณ เอ็กซ์ เอส อะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ยเหมือนกันเลย อยู่แบงค์
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
แบงค์เดียวกันหมดเลย
ป่าป่าป่า
สามเอ็กซ์แอล ไปด้วยกันหมด
เนี่ย
ไม่แต่ที่ที่หลังๆที่หลังๆหนูเริ่มเริ่มใช้วิธีก็คือเหมือนแบบถ้าที่ไหนที่สามารถอย่างเช่น Uniqlo อย่างเงี้ยเขาสามารถซื้อออนไลน์ได้เหมือนจองไว้ก่อน สมมติว่าเสื้อเสื้อตัวเนี้ยเราต้องการใช้พรุ่งนี้แต่เรากลัวมาที่ร้านเราเอาของหมดทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีเหมือนกับว่าให้เราซื้อก่อนในออนไลน์ แล้วก็ถ้าสมมติเรามากินข้าวเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไปรับของที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย
อืม
อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือที่แบบใช้บ่อยสะดวก
อ่ะ
ใช่
ชัวร์ว่าได้ของ
ฝาก ฝากเลยครับลูก
อืม
แบบนี้
ครับผมก็ฝากกับทาง ยูนิโคล ดอท คอม ด้วยเนาะเป็นการแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมเอ้ยออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์ออนไลน์
ออนไลน์ครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าทุกคนสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Uniqlo ได้หรือว่าผ่านทางแอป Style Hit ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเข้าไปเนี่ยจะมีlookbook
แอปพลิเคชัน ค่ะ
ของการแต่งตัวที่ Uniqlo เขา mix and match ไว้ให้แล้วก็
อืมไปเอา inspiration ได้
ใช่ แล้วถ้าเกิดชอบตัวไหนก็สามารถกดซื้อได้สะดวกสบายมากครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกางเกงมาแล้วเนี่ยรู้สึกอยากตัดขาเป็นขาเต่อก็สามารถตัดออนไลน์ได้เลย
อืม
อืมเลิศ
ค่ะ หรือใครอยากสัมผัสประสบการณ์ก็มาที่นี่ได้
ครับผม
ตอนนี้เขามีงานจัดนะคะที่
ใช่
Central World ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้เลย
ใช่ครับผม